说一下。 ที่ไหนแม่ก็เลิกจิตนากาเรเลิกแอบนอยแล้วว่าเด็พ่อไปทุกคนที่ไหนหรือเปล่ลาว่วาลิบป้าไม่กินอะไรเปลา่ลปลา,ลลาใช้ที่ไหนได้พก็แอบมานอนก็อยู่ที่ต้นของลูกพ<อ>่อแน่แน่เพราะว่าม,มันนุ่มจัดมันนุ่มจัดใช้ที่พ่อใช้ดอยเพอร์ซีวิการที่มีสายสกัดธรรมชาติสูตชนิดค่ะโอเคถ้างั้นนะคะตอนนี้นะคะไปชมโฆษณาตัวใหม่ที่มตัวใหม่นะคะของไวเพอร์ได้เลยค่ะเชิญค่ะ ได้จากสาาธรรมชาติใน่ดเพลิดเนใหม่ตองเจ้าตเล็กไม่มี้อีกสักทีนะคะขออีกสักทีแล้วกันน่ารักมากเลยค่ะใส่ไม่ได้ทุกความมืที่ได้จักสารสิจาาธรรมชาติในแดเพลิดเพนใหม่กองเจ้าตเล็กไม่มี้ ปาเชงจับมือหน่อยนะคะ Dry t a s c h Vivi Dry นะคะน่ารักมากเลยะคะ่ะน่าร <c oughs> ักค่ะแหมสงสัยกลับบ้านในวันนี้นี่ไปถ่ายบนเรือกันสนุกสนานค่ะแล้วก็พิเศษอีกอย่าง<ช>ค่ะ,คะไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเลย<พ>ค่ะ,คะตัวใหม่ของเรานะคะ Dry t a s c h Dry t o u ค่ะทุกท่าน, <c oughs> นใส่สดๆตอนทีเดียวนะเรียกไ,ได้ว่าท่านชลิเกต่นี่ได้เป็นเอ็กซ์คลูซีฟทีเดียวได้ชมกันนะคะอย่างที่บอกก็คือว่า Dry t a s c h Dry t o u ของเราเนี่ย มันเป็นผ้าอ้อมที่สามารถให้ความแห้สบายได้ยาวนานใช่ไหมคะแล้วเวลาปกติเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เวลามีน้องเนี่ยก็มักจะถ่ายวีดีโอถ่ายรูปลูกไว้แต่ว่ามีครอบครัวครอบครัวนี้เขาถ่ายตั้งแต่เช้าจนหมดเย็นเลยทีเดียวลูกยังั้นมาได้ตลอดทั้งวันแต่คุณพ่อคุณแม่หมดแรงเสร็จแล้วค่ะใช่แต่ลูกทน้งเดียวทั้เดียวก็หมดแรงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ แพนให,ห,นหม่ที่มีออแอคทีฟพอแล้วส่วนนี้ก็าายันลื่นได้ยาวนานน่ารักยังไม่สนใจขอยีก็แล้วกันค่ะลา,า,ายพัสดุลายแพนต์ใหม่ที่มีแอคทีฟพอแต่ส่วนเล็กก็าายังลื่าได้ยาวนาน ดรายเพิ่รายแพนนะคะสิขอาเสียงตอบมือหน่อยค่ะน่ารักจังเลยรู้สึกเหมือนมาเปลี่ยนเมื่อกี้มาเปลี่ยนที่าอยู่แถวนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะมีเสือหิกหิผู้หญสองคนไม่อยู่แถวนี้ค่ะเป็นน้องๆรายเพิ่องเราที่น่ารักจะเห็นได้ว่าของวรายเพิ่มรายแพนเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่เหมาะสาหรับใช้ทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงเลยนะคะนี่เรียกว่าห่อเดียวอเนกประสงค์ไม่ว่าจะใช้ในบ้านนอกบ้านนะคะกลางวันหรือกลางคืนห่อเดียวครบทุกอย่างเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะนองจากเราจะมาพูดเกี่ยวกเรื่องผลิตภัณฑ์ซึ่งเราสร้างสารรค์มาสาหรับเจ้าตัวเล็กโดยเฉพาะเนี่ยนะคะยังมีสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกท,ท,ท่านเนี่ยอยากจะทราบอยากจะรู้นะคะแล้วก็คุ้นเคยมากนั่นก็คือการหาหมอ เราไม่จะคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วคุณหมอเสมอเค่ะว่าลูกเรามีพัฒนาการอย่างนี้ถือว่าเร็วไหมคะมมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าได้ยินเรื่องพวกนี้เมื่อไหร่เนี่ยจะต้องผูตั้งทันทีนะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์กับลูกวันนี้ก็เช่นกันนะคะทางไรยเพิก็จัดให้นะคะลักษณะบ้าขอเรียนเชิญค่ะแพทย์หญิง